同学们大家好，老师叫赵老师。你们还记得老师吗？你们已经见过老师了，是吧？啊，今天我们要来上的课就是体育运动ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อกีฬานะคะ第二课คือบทที่สองก่อนอื่นเลย นักเรียนเนี่ย些同学说我喜欢打篮球对吗？有些同学说我都不喜欢体育运动，因为很累，因为我都觉得嗯我不喜欢对吗？อ่าบางคนก็บอกว่าหนูเนี่ยชอบเล่นบาสมากเลยค่ะ老师ผมเนี่ยชอบเล่นบาสมากเลย บางคนก็บอกผมเนี่ยไม่ชอบเล่นกีฬาอะไรเลยครับ老师เพราะว่ามันเหนื่อยครับ老师ใช่ไหมคะบางคนก็บอกว่าหนูเนี่ยไม่ค่อยชอบกีฬาอะไรประเภทนี้เลยอ่าไม่กวนชีไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราอาจจะชอบกีฬาประเภทนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะชอบอย่างอื่นแทนก็ไม่เป็นไรเนาะ好，你们先看一下这一个题目อ่าหัวข้อนี้เนี่ยถ้าเราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้อย่างไรบ้างนะคะอ่า有些同学说，因为我们读了这一这一节课，我们可以去跟中国人聊天，对吗？聊天到这个题目说怎么样อ่าบางคนก็บอกว่าถ้าเราเรียนบทนี้เนี่ยเราสามารถไปคุยพูดคุยกับคนจีนได้ใช่ไหมคะเผื่อในอนาคตเราได้เจอกับคนจีน หรือว่าเพื่อนคนจีนหรือว่าตัวเราเองเนี่ยอยากฝึกทักษะภาษาจีนให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะเราก็อาจจะใช้คำศัพท์พวกนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะเราต้องได้ใช้แน่นอนค่ะนักเรียนทุกคนอ่าเรียนไว้ก็ไม่เสียหายนะคะอ่าใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยนักเรียนมาดูภาพนี้อ่ามาดูนี่ว่ามันยังไงนะคะเมื่อกี้ที่เราซื้อบอกไปว่าตะใช่ไหมคะทำไมคำคำนี้เราต้องใช้ว่าตะเอ่ยอ่าตะตะแปลว่าอะไรตะแปลว่าตีใช่ไหมครับเราซื้อถูกค่ะตะแปลว่าตีแต่ว่าตะก็แปลว่าเล่นได้เหมือนกันทำไมถึงแปลว่าเล่นได้เหมือนกันนักเรียนดูตรงนี้นะคะจุดที่น่าสนใจนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ของมืออ่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราใช้อะไรเล่นคะมือใช่ไหมเห็นไหมตะเราต้องใช้มือเล่นดังนั้นเนี่ยตะก็คือเล่นนะคะนักเรียนจำดีๆนะตะก็คือเล่นแต่ถ้าเป็นใช้เท้าล่ะต้องพูดว่าอะไรถ้าถ้าสมมุติว่ามีกีฬาประเภทที่ใช้เท้าอย่างเช่นอะไรเอ่ยฟุตบอลใช่ไหมเราต้องเรียกว่าอะไรทีใช่ไหมคะที足球ใช่ไหมคะฟุตบอลแต่ถ้าเป็นกีฬาประเภทที่ใช้มือเราต้องใช้ตะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีกีฬาประเภทอะไรบ้างที่เราต้องใช้นะนักเรียนแต่ก่อนอื่นเราซื้อขอถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนรู้ไหมเอ่ยคำว่า喜欢กับ不喜欢มันใช้ได้ตอนไหนและใช้ได้สถานการณ์ไหนนะคะอ่านักเรียนบางคนก็บอกว่า เราซื้อคะหนูรู้ค่ะว่า喜欢เนี่ยใช้เมื่อไหร่อ่า喜欢อย่างเช่นอะไรเอ่ย我喜欢你อ้าว我喜欢你ถูกไหมถูกใช่ไหมคะ我喜欢你ก็แปลว่าฉันชอบใครฉันชอบเธอใช่ไหมคะ我喜欢你แต่ถ้าเราจะใช้คำว่า喜欢ในบริบทนี้มาพูดกับเรื่องกีฬาเราเราจะพูดว่ายังไง我喜欢ต้องมีตัวของเราก่อนนะว่าเราชอบอะไร我喜欢เมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราชอบเล่นบาสเกตบอลเราต้องบอกว่า我喜欢打篮球ใช่ไหมคะอ่าแต่ก็เปลี่ยนเป็น我喜欢打篮球แต่ถ้าคำว่า不喜欢ก็แปลว่าอะไรเอ่ยไม่ชอบเราไม่ชอบอะไร หนูรู้ค่ะเราซื้อ我不喜欢你ได้ไหมคะเราซื้อได้ค่ะ我อ้าว我不喜欢你แปลว่าอะไรเอ่ยฉันทำไม ฉันไม่ชอบเธอใช่ไหมคะ我不喜欢你แต่ถ้าเราจะบอกที่อยู่ในกีฬานี้ล่ะว่าถ้าหนูไม่ชอบกีฬาประเภทนี้หนูต้องพูดว่าอะไรคะเราซื้อเราก็บอกว่า我不喜欢不喜欢อะไรกีฬาอะไรเอ่ยอ่า我不喜欢踢足球หนูไม่ชอบเตะฟุตบอลใช่ไหมคะอ่าเราก็ใช้ตรงนี้ได้หมดเลยต่างกันแค่ ตรงคำว่ามีปู้เข้ามาปู้ก็คือไม่อ่าถ้าปู้ตัวเดียวเฉยๆก็แปลว่าไม่นะคะนักเรียนอ่าปู้ก็คือไม่นั่นเอง อ่ะนักเรียนดูประโยคต่อไปนะนักเรียนลองดูในภาพซิว่ามันหมายถึงอะไรบางคนบอกว่าเราซื้อคะหนูเห็นภาพเนี่ยหนูรู้แล้วว่ามันคืออะไรแต่ภาษาจีนหนูไม่รู้ค่ะเราซื้อไม่กวนชีไม่เป็นไรค่ะเรามาฝึกด้วยกันนะคะอ่านักเรียนลองสะกดพร้อมกันดูสิคะว่าในภาษาจีนเนี่ยมันอ่านว่าอะไรได้บ้าง ไออันแรกเลยนักเรียนสังเกตคำว่าเฉียวเฉียวนี่เหมือนกันหมดเลยนะคะเฉียวแปลว่าลูกบอลนะคะลูกบอลอะไรที่เป็นกลมๆเนี่ยเราจะเรียกว่าเฉียวใช่ไหมคะเห็นไหมลูก ฟุตบอลก็กลมเห็นไหมคะหลานเฉียวบาสเกตบอลก็กลมเฉียวเหมือนกันเลยแล้วมันต่างกันแค่ตัวข้างหน้าเมื่อกี้ที่เราซื้อบอกไปคำว่าอันนี้ต้องเป็นคำว่าตาใช่ไหมคะตาหลานเฉียวก็คือเล่นบาสเกตบอลแต่ถ้า ฟุตบอลใช้อะไรใช้เท้าเราก็ต้องบอกว่าที่สูเฉียวนะคะแล้วอันนี้ตาใช่ไหมคะตาใช้อะไรใช้มือใช้มือในการเล่นใช่ไหมคะก็ต้องเป็นตาหลานเฉียวอ่านักเรียนจำดีๆนะคะที่เธอ อีทีนะคะที่จูเฉียวกับตาใช่ไหมคะเตออาซันเซินตานะคะตาอะไรเอ่ยตาหลานเฉียวเห็นไหมคะทีกับตาอืม ต่างกันตรงการใช้มือกับการใช้เท้าใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูคำต่อไป รูปต่อไปคืออะไรเอ่ยอ่าบางคนรู้แล้วแค่เห็นรูปก็รู้แล้วหนูรู้แล้วค่ะว่ามันคืออะไร เห็นไหมคะนักเรียนสังเกตอันนี้ใช้อะไรเล่น ใช้มือเล่นทั้งสองกิจกรรมเลย ดังนั้นเนี่ยแน่นอนคำว่าตะอ่าตะต้องมาแล้ว ตะก็คือการเล่นโดยใช้มือใช่ไหมคะอ่านักเรียนมาสะกดพร้อมกันในภาษาจีนว่าอะไรค่ะ เหมือนกันนักเรียนตัวข้างหลังเหมือนกันเลยคือเฉียวเฉียวก็คือบอลใช่ไหมคะมันคือลูกบอลหรือว่าเห็นไหมคะมันกลมเหมือนกันเลยอ่านักเรียนสังเกตดู แล้วอะไรที่ต่างกันก็คือตัวข้างหน้าคำว่าหว่างเฉียวอ๋อหว่างเฉียวหว่างเฉียวก็คือเทนนิสใช่ไหมคะส่วนอีเหมาเฉียวก็คืออะไรเอ่ยแบดมินตันใช่ไหมคะอ่านักเรียนมาดูคำว่าหยี่เหมาเฉียวเหมาคือขนอ่าเห็นไหมคะมันคือขนขนตรงนี้อ่าเหมาก็คือเฉียวนะคะหว่างเฉียวก็คือเทนนิสหยี่เหมาเฉียวก็คือแบดมินตันใช่ไหมคะอ่านักเรียนมาดูภาพต่อไปง่ายๆนะคะนักเรียนอ่าอันนี้นักเรียนลองเดาดูซิว่ามันคืออะไร นักเรียนลองมาอ่านภาษาจีนพร้อมกันค่ะคำว่าตะกร้ออ่าตะกร้อกับอะไรเอ่ยวิ่งแข่งใช่ไหมคะไส้เผาอ่าวิ่งแข่งเฉียวอ่าอันนี้เป็นลูกบอลใช่ไหมคะเหมือนกันเลยเฉียวก็คืออันนี้ค่ะตะกร้ออ่าต่อมาเถิงเฉียวเถิงเฉียวคือตะกร้อส่วนวิ่งก็คือไส้เผาอ่าไส้เผาก็คือวิ่งนะคะวิ่งนักเรียนสังเกตตรงนี้ตรงนี้คือสัญลักษณ์ของเท้านะคะก็คือไส้เผาไส้เผาก็คือการแข่งวิ่งนะคะนักเรียนจำและสังเกตง่ายๆนะคะต่อมากีฬาสองชนิดนี้คืออะไรเอ่ยอ่าบางคนดูภาพก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไรมาเรามาลองลองมาอ่านภาษาจีนด้วยกันอ่าบอลตรงนี้อาจจะหล่นมาไหลนิดนึงนะอ่าจริงๆมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนโอเคนักเรียนมาดูเฉียวอ่าเฉียวเหมือนกันเลยลูกบอลเหมือนกันเลยต่อมานักเรียนมาดูคำข้างหน้านักเรียนลองอ่านดูสิคะว่ามันคืออะไรผายเฉียวใช่ไหมคะผายเฉียวคือวอลเลย์บอลใช่ไหมคะส่วนปิงปองอ่ากีฬาประเภทนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ยภาษาจีนพิงพังเฉียวใช่ไหมคะพิงพังถึงแม้ตัวฮั่นจื้อตัวภาษาจีนจะเขียนเหมือนกันแต่เวลาอ่านให้อ่านว่าพิงพังเฉียวนะคะก็คือกีฬาประเภทนี้นี่เองนะคะอ่าต่อไปนักเรียนมาดู ภาพนี้ว่ามันคืออะไรเอ่ยอ่าบางคนแบบชอบใช่ไหมคะโอ้เราซื้อหนูชอบแบบชอบมากเลยกีฬาประเภทว่ายน้ำหนูชอบแล้วแบบหนูชอบแบบมวยมวยไทยการชกมวยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราแค่บอกว่าชกมวยกับมวยไทยมันก็ต่างกันนะคะนักเรียนมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะ อืมนักเรียนมาดูตรงนี้คำว่าเหยวหยงอ่าเหยวหยงคือกีฬาประเภท น้ำใช่ไหมคะนักเรียนดูตรงนี้เราซื้อเคยเอ่อบอกไปใช่ไหมคะว่าซานเตียนสวยตรงนี้แปลว่าน้ำใช่ไหมคะถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ปุ๊บแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวกับน้ำแน่นอนอ่าเกี่ยวกับน้ำคำว่าว่ายน้ำก็คือเหยวหยงนะคะนักเรียน ต่อมา มวยนะคะการใช้มือใช่ไหมคะเฉียนจีอ่าเฉียนเฉียนจีก็คือชกมวยชกมวยแต่ถ้าเราจะบอกว่ามวยไทยล่ะคะต้องเป็นไทไทก็คือไทยนี่แหละค่ะไทเฉียนก็คือมวยไทยไทเฉียนคือมวยไทยนะคะโอเคนักเรียนมาดูกีฬาสองประเภทนี้ว่ามันคืออะไร อืมลองมาอ่านภาษาจีนสิ อ่าอันแรกเทควันโดภาษาจีนบอกว่าอะไรเอ่ย ไถเฉียนเต้าอ๋อไถเฉียนเต้าแล้วถ้าเป็นกีฬายกน้ำหนักล่ะยกน้ำหนักแปลแบบง่ายๆเลยนะนักเรียนจีจีก็คือการยกอ่าเหมือนเรายกมือก็บอกว่าจีโฉอ่าจีโฉก็คือยกมือใช่ไหมคะ ยกน้ำหนักก็เหมือนกันจีจงจงแปลว่าหนักอ่าจีจงแปลว่ากีฬาประเภทยกน้ำหนักนะคะ อ่านักเรียนมาดูกีฬาประเภทนี้คืออะไรเอ่ย ลองมาอ่านภาษาจีนพร้อมกันสิ อะไรเอ่ยปั้งเฉียวอ่านักเรียนสังเกตดูตรงนี้น่าสนใจมากเลยอันนี้คือแปลแบบถ้านักเรียน ดูภาพและสังเกตเรารู้กีฬาประเภทนี้เราสามารถพูดได้เลยปั้งเฉียวอ่าปั้งคือกีฬาตรงนี้ อันนี้มันคือ ปั้งก็คือเป็นไม้แข็งๆเห็นไหมคะแข็งๆตรงนี้มันเรียกว่าปั้งเลยส่วนเฉียวก็เหมือนกัน ที่เขาใช้เล่นก็คือลูกตัวนี้ใช่ไหมคะปั้งเฉียวก็คือเบสบอลอ่าต่อมานักเรียนดูเขาใช้อะไรเล่นมือใช่ไหมคะมือภาษาจีนพูดว่าอะไรโฉอ่าเฉียวก็คือเหมือนที่เราซื้อบอกไปคือลูกบอลใช่ไหมคะที่กลมๆก็โฉเฉียวก็แฮนด์บอลแฮนด์บอลก็คือกีฬาที่เล่นด้วยมือแฮนด์บอลนะคะ ต่อมานักเรียนดูอ่าภาพสุดท้ายตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยแล้วตัวของหนูเองเนี่ยก็ชอบเล่นกีฬาประเภทนี้มากเลยค่ะเราซื้ออ่าภาษาไทยพูดว่าอะไรสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะภาษาจีนล่ะหวาปั่น อ่าหวาหวาแปลว่าอะไรหวาตัวเดียวอ้าวหวาแปลว่าลื่นเห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตล้อตรงนี้มันลื่นไหมแน่นอนว่ามันต้องลื่นมันถึงถลายไปใช่ไหมคะหวาปั่นก็คือสเก็ตบอร์ดนั่นเองอ่าปั่นก็คือเหมือนเป็นไม้ใช่ไหมคะเป็นไม้รองหวาปั่นก็คือสเก็ตบอร์ดค่ะ ถ้าเล่นล่ะ เราซื้อแล้วตัวนี้เราต้องใช้คำว่าตาหวายปะเอ่อขวาปั่นเหรอคะเราซื้อไม่ใช่ค่ะตัวนี้เราก็ใช้หวานไปเลย หวานก็คือการเล่นเห็นไหมคะ มันเล่นใช้ร่างกายทั้งหมด เลยใช่ไหมคะนักเรียนโอเค คราวนี้เราซื้อลองอ่านให้นักเรียนฟังดูนะคะว่าที่เราซื้อแต่งบทนี้เนี่ยมันพูดถึงอะไรบ้างอ่านักเรียนลองดูนะว่าเขาพูดถึงเหตุการณ์อะไร คนแรกเลยตัวละครมีแค่สองตัวละครค่ะ มีแค่คนที่หนึ่งกับคนที่สองนะคะ ก็คือเสี่ยวลี่กับเสี่ยวฟัง เขาสองคนเนี่ยพูดถึงกันถึงเรื่องอะไร นักเรียนลองดูภาพ แล้วก็ลองสังเกตดูนะคะมา小丽今天你要和我一起去打篮球吗อ่า小芳ก็บอกว่าอะไรเอ่ย好啊今天我有空ใช่ไหมคะ小丽ก็บอกว่า那我们五点见อ่า那我们五点见นักเรียนสังเกตดู小芳บอกว่า好的那五点见อ่านักเรียนลองดูมันแปลว่าอะไรบ้างอย่างน้อยเราซื้อหนูก็รู้แล้วค่ะว่ามันคืออะไรตรงไหนเอ่ยคำว่า打篮球打篮球ก็คือ อะไรเอ่ยเล่นอะไร เล่นบาสใช่ไหมคะแน่นอนเขาต้องพูดถึงบาสแน่นอนอ่าเขาก็บอกว่าจิงเทียนก็คือวันนี้วันนี้เธออ่าเธอตัวนี้ทำไมเราซื้อทำไมหนีเขียนแบบนี้คะเราซื้อทำไมไม่เขียนแบบนี้เราซื้อทำไมหนีเขียนตัวนี้ไม่เขียนตัวนี้คะเราซื้อ หนีมีสองตัวด้วยกันนะนักเรียนถ้าเป็นหนีตัวนี้ พูดถึงผู้ชายแต่ถ้าเป็นหนีตัวตัวนี้นะคะก็คือผู้หญิงถ้าแปลเขาบอกว่าหนีตัวนี้ก็คือเขาสองคนเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะจิงเทียนหนีก็คือเธอเนี่ยวันนี้เธอว่างไหมเราไปเล่นอะไรด้วยกัน อ่าเราไปเล่นบาสเกตบอลด้วยกันไหมใช่ไหมคะเสี่ยวฟังก็บอกว่าดีเลยโอเควันนี้เนี่ยเห็นไหมคะจิงเทียนนักเรียนสังเกตนะจิงเทียนก็แปลว่าวันนี้วันนี้เนี่ยฉันว่าง有空小丽ก็บอกว่า那我们五点见我们คือใครพวกเราหรือว่าเราสองคนนี่แหละค่ะพวกเราวันนี้เราเจอกันกี่โมง一二三四五五คืออะไรห้าห้าอะไรห้าโมงเจอกันใช่ไหมคะเสี่ยวฟังก็บอกว่าโอเคเลย好的งั้นห้าโมงเรามาเจอกันใช่ไหมคะเห็นไหมคะประโยคสนทนาง่ายๆที่นักเรียนสามารถ จับใจความได้ใช่ไหม อืมนักเรียนฝึกๆไปนักเรียนก็จะรู้เองใช่ไหมคะอย่างตรงนี้เราซื้อมาเออเราซื้อกำหนดว่าเราซื้อบอกนักเรียนว่า喜欢ใช่ไหมเมื่อกี้เราซื้อพูดไป喜欢喜欢นะ喜欢คือชอบใช่ไหมคะเราซื้ออยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยชอบอะไรบ้างนักเรียนเขียนคำศัพท์มาให้เราซื้อว่านักเรียนเนี่ยชอบอะไรบ้างนะคะก็คือมีอะไรบ้างเอ่ยที่เราซื้อสอนไปกีฬาที่นักเรียนชอบมีอะไรบ้างที่เราซื้อพูดไปแต่ว่าถ้าบางคนบอกเราซื้อคะหนูไม่ชอบที่เราซื้อ บอกในนั้นเลยไม่มีกีฬาที่หนูชอบเลยโอเคไม่เป็นไร没关系那你就写你喜欢的事อ่างั้นหนูก็เขียนเรื่องที่หนูชอบมาหรือว่าเป็นอ่าบางคน喜欢唱歌เห็นไหมคะมันคือกิจกรรมที่เราชอบอะไรเอ่ยร้องเพลงอ่าเราก็เขียนมาก่อนถ้าสมมติว่า你不会中文不会写ถ้าเขียนไม่เป็นนะภาษาจีน你先写泰语อ่า先写泰文来เขียนภาษาไทยมาก่อนนะว่าหนูชอบอะไรอ่าที่อีเกออาจจะบอกว่าหนูไม่ชอบกีฬาแต่หนูชอบอะไรเอ่ย我喜欢ต้องมี我ด้วยนะอ่าทุกอันเลยเป็นใครใครเป็นคนชอบต้องบอกมาอ่าใครเป็นคนชอบฉันใช่ไหมก็ต้องเป็น我อ่าฉันชอบอะไรก็เขียนมา我喜欢唱歌อันนี้ก็อะไรเอ่ย我喜欢อ่าถ้าเราชอบในส่วนกีฬาก็打羽毛球หรือว่าอะไรเราก็เขียนมาค่ะ ต่อไป不喜欢ไม่ชอบไม่ชอบอะไรบ้างเหมือนที่เราซื้อบอกไปกีฬาที่หนูไม่ชอบก็เขียนมาสามอย่างหรือว่าหนูไม่ชอบเกี่ยวกับกีฬาเลยแต่ว่าหนูเนี่ย ไม่ชอบอะไรเอ่ย ไม่ไม่ชอบร้องเพลงหนูไม่ชอบว่ายน้ำหนูแบบไม่ไม่ชอบเกี่ยวกับกีฬาแต่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ชอบที่เราซื้อก็คิดไม่ออกว่าไม่ชอบอะไรแต่ถ้าหนูรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบอะไรเนี่ยหนูก็เขียนมา三个สามอย่างนะคะว่าไม่ชอบอะไรบ้างโอเคไหมก็เหมือนกันว่ามี我我不喜欢ก็เขียนตรงนี้ค่ะ我不喜欢อะไรหนูไม่ชอบอะไรก็เขียนมาผมไม่ชอบอะไรก็เขียนมานะคะ โอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะมีอะไรให้ทำอ่าทุกคนดูตามนะคะเมื่อกี้เราจะบอกว่ามีอะไรให้ทำใช่ไหมมันคือ游戏อ่าเป็นเกมนะคะเกมอะไรเรามาดูกันเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเนี่ยเปิดแผ่นป้ายแล้วดูภาพแล้วลองบอกเป็นจงเหวินนะคะบอกเป็นภาษาจีนว่ามันคือภาพอะไรกันอ่าเรามาเลือกกันเลยดีกว่าว่ามันมีภาพอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะคะไลท์อ่า同学นักเรียนบอกว่าเราสู้我喜欢三เราซื้อคะหนูชอบหมายเลขสามค่ะ来那我们先打开เรามาเปิดกันว่ารู้หรือยังเอ่ยอ่านักเรียนบางคนบอกว่าเราชื่อ我知道了รู้แล้วใช่ไหมคะเปิดอีกหนึ่งแผ่นป้ายไหมอ๋อ好第五个ใช่ไหมคะ第五个ว้าว知道了对吗来再来一个 OK 你们都知道了รู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไรงั้นเรามาเฉลยดีกว่าว่ามันคืออะไรคะอ่านพร้อมกันค่ะนักเรียน滑板ใช่ไหมคะ滑板คือสเก็ตบอร์ดโอเค นักเรียนดูภาพต่อไปนะคะอ่าภาพนี้นักเรียนลองดูซิว่ามันคืออะไร อ่าที่อู่เกะเราเปิดแผ่นป้ายที่ห้าก่อนเลยว่าขายาวๆแบบนี้เขาแบบเล่นอะไรกันนะ是什么打开一哇知道了吗再来一个老师ขออีกหนึ่งแผ่นป้ายค่ะ老师什么四อ่าอันที่สี่ใช่ไหมคะอ่าอันที่สี่ว่าเราซื้อ我知道了老师คะหนูรู้แล้วค่ะรู้แล้วใช่ไหมอ่าเห็นไหมคะว่ามันคืออะไร นักเรียนมาดูหลานเฉียวใช่ไหมคะอ่าหลานเฉียวคือ บาสเกตบอลใช่ไหมคะเห็นไหมคะนักเรียนทุกคนตอบถูกหมดเลยโอเคต่อมาเดี๋ยวเราซื้อให้นักเรียนทุกคนลองทำแบบทดสอบนะคะที่เราซื้อให้นักเรียนทำนะว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะและนักเรียนสามารถทำได้แค่ไหนอ่าแต่ว่าไม่ยากค่ะนักเรียนง่ายๆเป็นคำศัพท์ที่เราซื้อเอามาจากในบทเรียนและนักเรียนสามารถดูในบทเรียนตามไปด้วยนะคะเพราะว่าเราซื้ออยากทดสอบนักนักเรียนเฉยๆว่านักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจไหมฟังเวลาที่เราสื่อสอนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วงานก็คือที่เราซื้อบอกไปนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะบอกรายละเอียดให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งโอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ